ลองดูตรงนี้นะครับ ก็ ลำบากนิดนึงนะครับ สภาพหมายตรงนี้เป็น คลองที่น้ำลงมากครับ แล้วก็น้ำมันจะออกขาวๆ ผมก็เดาว่ามันอยู่ในร่มนู้นเลยครับ ก็เลยเดินลงไปนั่งตีตรงนี้ ก็มีตัวจริงนะครับ ช่อน ใสสวยอยู่ครับตัวนี้ กัดเป็นนะครับ กบยาง S1 ครับ บายนานัทโคลชา ทะลุปากล่างเลยครับเนี่ย เห็นมันติดนิดเดียว นึกว่าจะหลุด เพราะว่าพอตุ๊บแล้วก็ สวนเลยฮะ ไม้มันเยอะ ช่อนไซก็โอเคเลยครับอ้วนๆนะครับ น้ำก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโล่งนะฮะมีแค่แหนตรงเนี้ย ก็เลือกใช้เป็น S1 ครับ อาศัยเสียงใบสปินเล้าให้มันออกมากัด ก็ได้ผลจริงๆครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ โอเคครับ S1 สุดยอดจริงๆครับผม